สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันพฤหัสบดีนะครับเนาะที่ 6 มิถุนายน 67 ได้มาชิกนะครับผมเนาะนะครับก็เดินมาที่คอสวัสดีนะครับแม่พี่สมาชิก FC ครับประจำนครสวัสดีนะครับพี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทาง ฮานอยวันนี้ในมาชิกนะครับเนาะก็ตามกันต่อสู้กันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 เลยนะสมาชิกนะครับเนาะวันเวลาก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับแป๊บๆเดียวจะครึ่งเดือนละสำหรับเดือนมิถุนายนในมาชิกนะครับเนาะนะครับหวังว่าเดือนนี้คงจะเป็นเดือนดีๆนะครับแล้วก็เป็นแนวทางดีๆทุกๆแนวทางสำหรับพี่สมาชิกไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆที่สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆและก็ปุ๊บๆปังๆจากบ่าวทีก็เต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมในสมาชิกนะครับเนาะแนวทางไหนเดินดีเดินต่อนะแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางและก็ทุกๆช่องทางด้วยนะครับสำหรับแนวทางผมนะสมาชิกนะครับเนาะสำหรับเมื่อคืนนะสมาชิกนะครับโอ้โหสำหรับลาวพัฒนาผมนะสมาชิกอันนี้พูดถึงลาวพัฒนานะครับเข้าเจาะ6รอบติดแล้วนะสลับลาวพัฒนาผมนะเข้าเจาะ6รอบติดฟังไม่ผิดในสมาชิกนะครับเนาะเมื่อคืนนี้ก็มาที่93 ตรงๆเลยนะครับได้เฮกันเลยละสลับเมื่อคืนนี้ในสมาชิกสลับลาวพัฒนาก็ตามกันต่อเด้อในรอบวัน ศุกร์นะครับสำหรับลาวพัฒนานะก็มั่นใจคือเก่านะครับเนาะนะครับ สำหรับพี่สมาชิกคนไหนจะเข้าห้องเรียนก็ 19 นาฬิกาเนาะนะครับเวลาผมไลฟ์สดนะครับเนาะนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายได้เข้าฟรีสำหรับในห้องเรียนนะครับจะไปรุ่นเฮงรุ่นปังกันในสมาชิกนะครับเนาะนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับเนาะนะครับแม่สุนทรีด้วยนะครับเมื่อคืนแม่สุนทรีก็โชคดีกับแนวทางผมก็ แบ่งนะครับสนับสนุนช่องมาในสมาชิกค่าสมุดปากกานะก็ขอขอบคุณแม่ไปด้วยกันแล้วกันนะครับ <laughs> แม่นี่จะสนับสนุนมาตลอดนะครับเนาะยังไงขอโชคดี เฮงๆรวยๆทุกๆคนด้วยในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ไม่ได้ว่าคนใดคนหนึ่งเนาะสำหรับแนวทางผมหวังว่าคงจะเป็นแนวทางดีๆสำหรับพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับทุกๆคนทุกๆแนวทางเนาะนะครับอ่ะนะครับ มาดูคำเตือนกันก่อนแล้วค่อยไปสรุปผลกันในสมาชิกนะว่าเป็นอย่างไรเนาะสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานในสมาชิกนะครับเนาะนะครับทางช่องเพียงสื่อกลางด้วยการนำเสนอสู่คำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะแนวทางมีเข้ามีเด็กต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมด้วยไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะครับเป็นสูตรเป็นแนวทางสมาชิกจะได้เป็นมิตรกับชุมชนนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยเด้อสมาชิกคอมเมนต์ดีๆนะอย่าลืม พี่ๆสมาชิกที่มาติดตามใหม่อย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ด้วยนะเวลาผมไลฟ์สดรับพนันพี่สมาชิกจะได้ไม่พลาดนะทักทายอะไรก็ได้นะเป็นคอมเมนต์ดีๆในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ เวลาไลฟ์สดจะได้ระบบจะได้แจ้งเตือนเด้อนะครับเนาะเอามาดู เมื่อวานเลยนะเฮมาชิกเมื่อวานผมให้8กับ4นะสำหรับฮานอยผมเนี่ยผมให้เป็นมัดรวมเด้อนะครับเนาะนะครับผมไม่ได้แยกนอยให้นะผมให้เป็นมัดรวมนะเพราะว่าน้องนอยเขามีหลายรอบเนาะนะครับผมก็เลยทำเป็นมัดรวมให้เนาะเทียบเคียงสีน้อยน้อยกินนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP เด้อนะครับเนาะเทียบเคียงสีน้อยนะครับ อ่ะมาดู แต่ก็ถามแถมกระชาติอยู่เรื่อยๆนั่นแหละนะครับกระชาติเมื่อวานเนี่ย05908นะกระชาติ05908นะครับ5ไม่ได้จับผมให้8กับ4นะแต่08ไม่ได้จับเนาะไป5ไอ85 86 87เลยนะพี่มาชิกนะครับสำหรับกาชาติเนาะมาในตัวเด่นเนาะนะครับ นอยกิจนะพี่มาชิกนอยกิจเนี่ย208 33นะ208 33 078มาอีกแล้วนะครับกาชาติก็0880นะครับ มา08เหมือนกันในมาชิกนะครับเนาะนะครับเอา8ลงเนาะ นะครับ8ลงนะครับแต่ มาในตัวเด่นนะ นอยกิจนะ33ไม่ลงนะมาชิกให้ระวังเบิ้ลไว้อยู่นะครับเมื่อวานแต่เข้ามา88กับ44นะครับให้88ดูดินะพี่มาชิกไซส์แปลงเลขนี่เข้ามาเนี่ยนะครับเอา นะครับแล้วก็พิเศษนะพี่มาชิกพิเศษนะ พิเศษอันนี้มา8ได้เด่น8นะครับ พิเศษนี่47087นะ47087อาโห87มาเน้นๆเลยแม่เอ้ยนะครับเนาะเมื่อวานนะครับ นะชุดนี้เนาะนะครับ87มาตรงๆนะครับ เน้นๆด้วยนะครับสำหรับพิเศษเมื่อวานนะครับ4ไปอยู่หลักร้อยเนาะ4ไปอยู่หลักร้อยเด้อนะครับ เด้งนะสำหรับสายวิ่งสายรูดผมให้8กับ4เมื่อวาน นะเอา นะครับ เชิญร่วมนะสายพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่อย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้เด้อทักทายกัน นะครับ นะครับอันนี้4มาเนาะนะครับ แล้วก็ มาปกตินะครับเนาะ856 39นี่มาเช็ค856 39นะครับ นะครับ85ไปอยู่ข้างหน้าซะเนี่ยนะครับ85ใช่ไหมนะครับตัวนี้มาอยู่ข้างหลังนะครับน่าตีมากเลยนะครับเอ้า8ไปอยู่หลักร้อยนะ <coughs> ขออภัยครับ แต่85ไปอยู่ข้างหน้านี่มาชิกนะครับมานะแต่มา2ตัวแต่มา2ตัวหน้านี่นะครับ ไม่ได้ตังค์นะครับแล้วก็39 39ไม่มีนะ นะครับรอบปกติไม่ลงนะมาชิกนะครับไปอยู่หน้าเฉยเลย8เอ้า สายวิ่งสายรูดได้อยู่นะมาชิกนะครับแล้วก็VP นะครับเนาะ684นะมาชิก03นะครับ VIP นี่มาในตัวเด่นเด้อแม่เอ้ยนะครับเนาะนะครับ นี่ให้49เนาะนะครับมา84นะมาชิกนะครับเนาะ687นะครับ อันนี้84นะเห็นไหมชุดนี้นะครับมาในตัวเด่นตัวเด่นผมจะบอกย้ำอยู่เสมอนะ03ไม่ลงตัวเด่นผมจะย้ำอยู่เสมอว่าจับคู่ได้เลยสำหรับในตัวเด่นนะครับก็จะมาที่84ตัวนี้นะครับ เมื่อวานมาตัวเด่นได้มาสิ นะครับ นะครับ มาตัวเด่นผมถือว่ามานะครับเบิ้ลไป รอบนกิจในมาชิก33เนาะแต่ไม่มาในทางเรานะใครกันเบิ้ลเฉพาะกิจก็โชคดีสรุปก็คือนะครับสรุปก็คือ วันที่5ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมานะครับเข้าเจาะนะครับ8778 87เลยตรงๆเลยพิเศษนะแล้วก็ มา VIP กับในนี่แหละตัวเน้นนี่แหละในมาชิกสำหรับเมื่อวานนะครับเนาะนอกนั้นมา เขียวหมดเลยนะแต่มาอาละตัวในมาชิกนะเนาะนะครับรอบปกติไปอยู่หลักร้อยซะเนี่ยนะครับเนาะนะครับอ่ะก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานนะครับก็ทำเต็มที่และสลับแนวทางเนาะก็มีเข้ามีหลุดนะครับปะปนกันไปอ่ะวันนี้ก็ตามมาต่อในมาชิกสลับแนวทางฮานอยผมประจำวัน พฤหัสบดีเด้อนะครับเนาะที่6แล้วนะครับหวังว่าวันนี้คงจะเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนเนาะนะครับนะครับ อ่ะตามกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ ฮานอยวันนี้นะครับเนาะ จะชอบแค่ไว้จดไว้นะครับถ้าไม่ชอบให้ชมเป็นแนวทางไปนะสมาชิกนะครับ ฮานอย วันนี้นะครับเนาะนะครับ วันที่6นะ ทับ6ทับ6 7นะยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวนะสมาชิกนะครับเนาะเอ๊ะวันนี้ทำไมนกไม่ร้องนะสมาชิกเงียบเลยวันนี้นะปกติตอนเช้าๆนี้นกจะร้องนะครับวันนี้นกข้างบ้านผมไม่เงียบนะสงสัย ฝนไม่ตกหรือเปล่ามันก็เลยเงียบในสมาชิก สังเกต <laughs> นะครับปกตินกจะทักทายผมตอนเช้าๆแล้ว มาดูตัวเด่นนะที่สมาชิกสลับสายวิ่งสายรูดนะ <coughs> นะครับตัวเด่นนะฮะชื่นชอบแค่ไว้จดไว้นะสมาชิก1กับ9เด้อ1กับ9วันนี้นะ1กับ9 9กับ1นะครับจับคู่ได้เลยนะครับเนาะนะครับจับคู่ได้เลยเด้อนะครับเนาะนะครับ อ่ะนะครับระวัง6ด้วยนะแม่ระวัง6ด้วยนะครับเนาะนะครับชื่นชอบเนาะนะครับแล้วก็ตามก็ด้วยจับคู่เด่น2ตัวนะ2ตัวเด่นเด้อ นะครับ2ตัวเด่น2ตัวมีนะครับ14นะ15นะ16 90นะ92แล้วก็93เด้อนะครับให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะครับ1 1กับ99นะสำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับเนาะ ฉันชอบไหมฉันชอบแคปไว้จดไว้นะครับเขียนปากกาสีแดงก่อนใจร่มๆเด้อนะครับเนาะ <coughs> ยังไงขอให้เดินดีสำหรับฮานอยวันนี้นะครับนะครับ อ่ะมาดูตัวเน้นผมเลยแล้วกัน1991นี่จับคู่ได้เลยนะระวัง6ด้วยนะฮิมาชิกระวัง6เข้ามาชุดนี้เนาะถ้าตีลังกานะครับ14 15 16 90 92แล้วก็93อ่ะยังไงขอให้มาตัวเน้นเด้อวันนี้ยังไงขอให้มาในตัวเน้นนะครับนี่1551แล้วก็9009นี่ระวัง6เด้อในชุดเน้นด้วยนะมาชิกนะเนาะให้ระวังเบิ้ลไว้อีกหรือใครจะการเบิ้ลไว้ก็ดูแล้วกันสำหรับวันนี้เนาะนะครับวิธีที่ปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับนะครับอ่ะนะครับขอโชคดีกันสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวเมื่อวานนี้ มาเบิ้ลเฉพาะกิจนะครับ33นะครับดูดิวันนี้จะ มา หน่อยพี่หน่อยปกหรือเปล่านะครับสำหรับเบิ้ลนะมีมาชิกนะครับนะครับขอโชคดีกันเด้อสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับ3ตัวเด่นนะ3ตัวเด่น3ตัวเด่น3ตัวมีนะครับ516นะ แล้วก็092นะครับแล้วก็293นะครับ ในขีดประกาศสีแดงให้ก่อน ได้ยินเสียงนกร้องแล้วนะครับ <laughs> ได้ยินเสียงนกร้องแล้วข้างบ้านนะครับบ่นปุ๊บมาแล้วปั๊บเลยนะครับแต่ร้องอยู่ไกลนิดนึงนะครับวันนี้เนาะ อ่ะนะครับ <coughs> ผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะสมาชิกผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะสำหรับในทางฮานอยผมประจำวันที่6มิถุนายน67นะครับ นะครับเป็นมัดรวมนะสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่ผมไม่ได้แยกน้อยให้1กับ9ก็กำลังนะสำหรับสายวิ่งสายรูดตัวเด่นก็จะปลอดภัยกว่านะครับยังไงขอให้มาขอให้ลงนี่แหละสำหรับวันนี้เนาะนะครับ14 15 16 90 92 93นะผมเน้นให้15กับ90ตัวเลขทั้งหมดนี้มีโอกาสหมดนะคัดหมดแล้วนะสมาชิกนะครับเนาะระวัง6กับ9ด้วยเด้อนะครับตีลังกาก็จะมา16เนาะนะครับ ชุดนี้นี่ระวัง6กับ9ด้วยนะเพื่อกระดกหัวนะใครมีกำลังนะมาชิก11กับ99นะสำหรับวันนี้ให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะครับยังไม่ไว้ใจเลยสำหรับนะครับเบิ้ลฮานอยเนี่ยนะครับจะเบิ้ลให้ทุกวันเลยนะครับเนาะนะครับแต่ก็มาทุกวันนะแต่เขามา แต่เขาจะสลับตำแหน่ง เบิ้ลมานะเมื่อวานมาโดยกิจ33เนาะนะครับหวังว่าไม่แน่วันนี้นะครับ พี่ปกวีเนี่ยไม่แน่นะเบิ้ลวันนี้นะครับ3ตัวเด่นก็มี516 092แล้วก็293เนี่ยมาชิกก็จะประมาณนี้สำหรับในทางผมวันนี้ยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเด้อสำหรับวันนี้จะได้ป๊บปังปังกันนะครับผมยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับเนาะนะครับเราพัฒนาก็ตามมาต่อนะในรอบวันศุกร์นะครับโอ้โห6รอบติดนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะเข้าเจาะเราพัฒนารัฐบาลไทยก็ นะครับโอ้โหรัฐบาลไทยก็มาชุดบนชุดล่างเลยนะในรอบที่ผ่านมานะครับใครยังไม่ติดตามรับชมรัฐบาลไทยผมอย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับชมก่อนตัดสินใจก่อนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ24 93นี่นะครับมาชุดบนชุดล่างเลยรัฐบาลไทยก็ปังปั้วไม่ไหวนะห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับใครจะเข้าห้องเรียนนะครับทัก AT 7789ก็ได้เหมือนกันนะหรือว่า จะรอผมไลฟ์สดสายด่วนนะครับเราพัฒนา 19 นาฬิกาวันศุกร์นะครับเนาะนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับพี่สมาชิก จะเข้าห้องเรียนนะครับนะครับอ่ะหวังว่าวันนี้คงจะเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนเนาะสำหรับฮานอยวันนี้เนาะขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะสมาชิกนะครับเนาะโชคดีเป็นของทุกคนนะครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the apple bottom.